สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนที่เข้ามาชมครับ โดยเฉพาะราศีพิจิกครับ เรามาเริ่มไพ่ใบแรกด้วยกันดีกว่านะครับผม สำหรับไพ่ใบแรกของในราศีนี้นะครับ ในช่วงนี้ผมต้องบอกเลยว่าท่านกำลังเหนื่อยล้าจากการทำงาน จากการใช้ชีวิตครับ เนื่องจากสิ่งที่เราประสบเขาเรียกว่าประสบเห็นประสบได้พบเจอมาในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเลยครับ อย่าเพิ่งท้อนะฮะอันนี้เราคุยให้ฟังก่อนเรามีช่องทางในการแก้ไขกันนิดนึงก็เป็นไปได้ครับ ในช่วงนี้ครับ การเงินนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหา เรื่องการใช้ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาครับ นะเนื่องจากเหตุผลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานคนรอบข้างและคนใกล้ตัวครับเรามาดูไพ่ที่จะช่วยแก้ไขกันดีกว่าครับมาสักใบหนึ่งสักใบหนึ่ง <laughs> ปิ้งมังนะครับ เมื่อมีปัญหานั้นพวกนั้นเข้ามาครับทิ้งไว้สักนิดหนึ่งครับแต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าท่านนะครับมีคนที่ช่วยแก้ปัญหาคุณคือคนที่ใกล้ตัวคุณครับ นั่นคือภรรยาหรือว่าสามีคุณนะครับที่คุณที่ได้รักหรือว่าถ้าใครยังมามีแฟนด้วยนะ คือเพื่อนสนิทหรือว่า คนที่ไว้ใจได้ครับนะจริงๆครับในตอนนี้คุณรู้สึกว่ากำลังใจคุณค่อนข้างที่จะต้องการมากกว่าเงินด้วยซ้ำไปครับ ในบอกเลยว่าเนี่ยในภาพใบนี้คุณยังทิ้งเงินไปเลยครับฉันไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วนะขอให้ฉัน มีสภาพจิตใจที่ดีก่อนดีกว่าใช่ครับคุณผู้ชมครับ ทุกคนมีแรงขับเคลื่อนด้วยครับในช่วงนี้ถ้าใครนะครับกำลัง เครียดเกี่ยวกับเรื่องงานครับคนใกล้ตัวครับมนุษย์ภรรยามนุษย์สามีจะเป็นแรงผลักดันคุณทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีขึ้นครับเขาจะเป็นทางขยะหนึ่งนะฮะที่คุณพยายามที่จะคุยรายละเอียดเรื่องราวที่คุณน้อยอกน้อยใจให้เขาฟังครับ ผมเชื่อว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณจะช่วยเหลือคุณครับ ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับนี่คือเป็นไปได้นะครับหรือไม่ก็นะครับใช้คำว่าหรือไม่ก็นะครับ คนที่กำลัง โสดอยู่แล้วพอดีไปเจอใครสักคนหนึ่งนะครับ คุณจะรู้สึกว่าคนเนี่ยมาจุดประกายคุณแล้วคุณจะไปคลี่คลายใช้พลังแนวบวกไปคลี่คลายปัญหาที่คุณเกิดขึ้นมาได้ครับ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีหนึ่งนะผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเป็นละครสั้นดีกว่าเล่าละครสั้นนะครับ คือถ้าหากเราแบบมีแบบโอ้ผู้หญิงผู้ชายคนเนี้ยตกงานมา ไม่ไหวแล้วทำงานอะไรดีไปปรึกษากับมนุษย์เมียฮะมนุษย์เมียบอกอ่ะเรามีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งเรามาขายของช่วยกันดีกว่า2แรงครับมันก็มากกว่า1แรงที่ทำไปดีกว่าครับดังนั้นก็เป็นไปได้ครับที่มนุษย์เขาเรียกว่ามนุษย์เมียมนุษย์แฟนนะครับ มนุษย์สามีจะช่วยผลักดันเราให้เกิดแรงบวกขึ้นครับ เขาไม่ได้ซ้ำเติมเรานะครับ อาจจะมีคำพูดที่ค่อนข้างที่จะพูดติดปากกันในคู่แต่ละคู่นะฮะ แต่หารู้ไหมครับ ความคิดจริงๆ แล้วก็ในเดือนนี้นะฮะ คนข้างคุณต่างหากที่จะช่วยเหลือคุณให้พ้นวิกฤตนั้นก็เป็นไปได้ครับ ลองปรึกษาเขาดู ลองพูดคุยกับคนรักคุณดูครับ แล้วงานงานนั้นจะพ้นไปได้อย่างสวยงาม และงานชิ้นใหม่ก็จะรอท่านอยู่ครับ ด้วยความรักครับผม มันเติมเต็มกันจริงๆ นะครับ ความรักนี่นะ อ่ะ อีกใบหนึ่งครับผม มา โอ้โห ไพ่นี้หนักเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเครียด แล้วก็เก็บเรื่องราวทุกอย่าง เก็บความเครียดไว้ทั้งหมดเลย ใช่ครับ มันจริงๆ มันสอดคล้องกันกับไพ่ใบแรกจริงๆ ครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อมีการงานทุกอย่างมันจะรวมปัญหาทุกอย่าง มันโหมมรสุมพุ่งไปที่คุณในเดือนนี้เลยทีเดียว แต่ผมบอกได้ไงครับว่าคนที่ช่วยแก้ปัญหาคุณที่ดีที่สุดคือคนใกล้ตัวครับ มีการปรึกษา เราจะไปยืมเงินใครดีในช่วงนี้นะ ฉันมีนิดหน่อยพ่อ มีทองนะ จะไปช่วยขัดอะไรก็ได้นะ เป็นไปได้ครับ สร้างตรงนั้นครับ เป็นไปได้ครับ คนใกล้ตัวคุณนะครับ แล้วที่สำคัญครับ เข้าใจเลยว่าถ้าใครเป็นผู้ฮับเหมาในช่วงนี้นะครับ สำหรับราศีนี้จะค่อนข้างที่จะรับผิดชอบค่อนข้างสูง แต่สิ่งที่ใกล้ตัวคุณนะครับ ผมย้ำทุกๆ ครั้งทุกๆ การพูดคุยเลยนะครับว่า มนุษย์แฟนครับ อ่ะ เป็นคู่เนาะ ใช้คำว่าเป็นคู่มันก็ดีกว่าเดี่ยวแหละครับ มันดีครับ จะช่วยเหลือปัญหาคุณนี้ จะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณที่คุณหนักอึ้งอยู่ ให้เบาลงแล้วหายไปก็เป็นไปได้ครับ สำหรับราศีนี้นะ แนะนำนะครับ คนใกล้ตัวช่วยคุณได้จริงๆ นะครับผม มาขออีกใบหนึ่งครับ มาดีนะ เห็นไหม ไพ่ใบนี้ บอกได้เลยครับว่าช่วงนี้เจอมรสุมจริงๆ แต่คนใกล้ตัวครับ ยังยืนยันกับอีกใบหนึ่ง คนใกล้ตัวจะช่วยคุณครับ กับราศีพิจิก จริงๆ นะครับ จะเจออุปสรรคขนาดไหน จะหนักจะเบาอย่างไร คนใกล้ตัวครับ นะ ดังนั้นถ้าคลิปนี้นะครับ แฟนของท่านแอบมาเปิดคลิปของผมดู จงรู้เลยว่าช่วงนี้เขาจะคิดถึงท่าน และท่านคือคนเดียวในการแก้ไขปัญหาของเขาครับ เป็นไปได้ครับ นะ ขออีกสักสองใบ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับราศีนี้ก็แล้วกัน ขอไพ่ใบนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ ช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะแย่ๆ หน่อยนะครับ จะมีคนที่ข้างตัวเท่านั้นเองแหละ ที่จะช่วยเหลือท่านได้ครับ นะ ขอเมาส์จากไพ่ใบนี้จริงๆ นะครับ มีไพ่เปิดมาสี่ใบนะครับ ค่อนข้างที่จะแย่เลย แต่มีไพ่ใบนี้ครับที่จะส่งเสริมพลังงานให้คุณค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห สุดๆ จริงๆ ครับ คนใกล้ตัวนั่นจะคือช่วยแก้ปัญหาคุณนะครับ ถ้าพูดกันตรงๆ ครับ คือคุณจะไปเห็นความสำคัญกับคนอื่นคนไหนก็ตามครับ แต่สุดท้ายแล้ว คนที่ช่วยเหลือปัญหาของท่านคือคนในครอบครัวครับ คนที่นอนกอดท่าน คนที่ท่านมองข้ามเขาไป คนที่ท่านด่าเขา มองเขาไร้ค่า แต่คนข้างตั๋วท่านต่างหาก เขาจะเข้ามาหาคุณในยามที่ท่านวิกฤตจริงๆ ครับ ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาเรื่องไหน คนที่ใกล้ตั๋วจริงๆ นะครับ อันนี้ก็คือนะ เป็นถ้าหากเกิดวิกฤตครับ ผมบอกเลยว่านะ ไพ่ใบนี้บอกท่านว่า คนใกล้ตั๋วเป็นคนที่จะช่วยเหลือให้ท่านพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้ครับ นะ ถ้าใครบ่เกิดก็แล้วไป แต่บอกว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรแนะนำฮะ คนใกล้ตั๋วท่านช่วยท่านได้จริงๆ นะครับผม ขอเมาท์นิดนึงครับสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ นะ ส่วนไพ่ใบนี้ครับ เปิดมาปั๊บถึงว่าในราศีเนี่ยค่อนข้างในสาเหตุหลายๆ ด้านที่จะไพ่ใบแรกมาเลยครับ ก็คือท่านค่อนข้างที่จะถูกปฏิเสธบ่อยครับ ในเรื่องราวที่ท่านพยายามทำในหลายๆ เรื่อง ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าหากท่านวางแผนอะไรไว้ จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับ ดังนั้นจึงนะครับ จึงลองหาเวลาไปรีแลกซ์บ้างครับ ใช่ครับ ดังนั้นความเครียดนะครับ มันจะวิ่งเข้ามาหาท่านนะครับ ในช่วงนี้จงหาอะไรที่มันรีแลกซ์บ้างครับ มันจะค่อนข้างที่จะหนักจะกลายเป็นเบา สมองท่านจะได้คิดงานออก สมอง เขาเรียกว่ามีสเปซกับตัวเอง จะได้เรียบเรียงวางแผนได้ดีครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมคนใกล้ตั๋วครับ สร้างแรงบันดาลใจจากคนใกล้ตั๋วให้มากเลยดีกว่าครับนะ เป็นพลังงานที่มหาศาลจริงๆ นะครับ ถ้าใครนะครับ ผมใช้คำว่าถ้าใครยังอยู่ในเรื่องราวที่ทะเลาะกันอยู่ ไม่เข้าใจกันอยู่กับคู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้ว ในเดือนนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะเข้าไปหานะครับ แล้วก็พูดคุยกันดีๆ เพราะสิ่งนั้นครับ พลังงานก้อนนั้นครับ ยังรอให้คุณได้แตะมันอยู่ หากเมื่อใดถ้าท่านได้ดีกับมนุษย์แฟน มนุษย์สามี หรือว่าครอบครัวนะครับ ท่านจะรู้สึกว่ามันเป็นพลังงาน เป็นเกราะกำบังที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็สิ่งไหนที่มากระทบท่าน มันจะกระจอกไปเลยนะครับ ในครั้งหน้า ถ้าใครยังทำผิดกับมนุษย์เมียอยู่นะครับ ใช้คำว่าทำผิดเลยนะ ก็ลองหาทางแก้ไขแล้วก็เลือกทางสายที่ถูกต้องครับ จริงๆ นะครับ ผมพยายามบอกแบบนั้น เพราะว่าเปิดไพ่ใบนี้มา ไพ่สามสี่ใบที่เปิดมาค่อนข้างที่จะลบฮะ แต่ไพ่ใบเดียวครับที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ทำต่อไป คือความรักครับ จริงๆ แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับ หากเราในเดือนเนี้ยเราค่อนข้างที่จะแบดมากเลย แต่ถ้าเราพยายามทำสิ่งไหนสิ่งนั้นๆ ด้วยความรักและมีคนข้างตั๋วเราช่วยเหลือเราอยู่นะครับ นั่นแหละครับ ครั้งหน้านั่นแหละครับ เรารอครั้งหน้าครับ เราอาจจะประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับ ในความรักนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ขอเติมอีก 2 ข้อครับผม ก็จะวางแล้วนะ แหม อีก 2 ข้อครับ ถ้าหากใครนะ เข้ามาที่เรื่องความรักอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังท้อนะครับ หรือว่ากำลังอกหักกับสำหรับมนุษย์แฟนนะ อกหักไปครับ ลองคิดสักนิดหนึ่งฮะ เขาดีพอที่เราจะคบหรือเปล่านะครับ ถ้าหากเขาดีพอ ก็ลองกลับไปหาเขาดูนะใช้คำว่าลองกลับไปดูครับ แต่ถ้าแบบเจอปัญหาแบบเข้าไปโดนซ้อมโดนทำร้ายร่างกายครับ อันนี้ก็ ไปหาความรักใหม่ดีกว่าครับ ขอเติมนิดนึงนะ แล้วก็ข้ออีกข้อหนึ่งฮะ มนุษย์ที่กำลังโสดครับ ในช่วงนี้คุณกำลังแบบแย่หมดเลยว่ะ แล้วมันจะมีสักคนหนึ่งครับ เข้ามาหาคุณแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันดีว่ะ รู้สึกดีว่ะ จริงๆครับ มันจะมีสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกแบดปั๊บ และเขาจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องหรือไม่คนที่คุณเคยรู้จักครับ เป็นไปได้เช่นเดียวกัน คนคนนั้นอาจจะมาช่วยแก้ไข ช่วยมาสร้างแรงพลังงานบวกคุณให้คุณดำเนินชีวิตในเดือนนี้ในครั้งนี้ ไปแล้วก็รู้สึกดีขึ้นก็เป็นไปได้ หรือว่าผ่านวิกฤตนี้ไปก็เป็นไปได้ครับผม ขอฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับราศีนี้อย่าท้อนะฮะ พลังงานบวกคือความรักครับผม โอเคครับ ประมาณนี้กับราศีนี้นะฮะ ก็อย่างไรฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ มาดูว่าเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรสำหรับราศี พิจิกกันแล้วกันนะครับ ขอให้โชคดีครับ เดินทางด้วยความรักที่เข้มข้นครับ อย่าลืมช่วยแชร์ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ